บอกไม่ไปฟัง
เพลงเมื่อกี้ไม่เอาค่ะ
เอาไม่เอาใช่ไหมจะขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
ชมครับความสวยงามด้านหน้าเวที จากพระเอกผู้นำทีมงานนพรัตน์ไม้หอมและนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาครับ
เมื่อวานก็ดูสวย แต่วันนี้สวยกว่า เมื่อวาน
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
คงเป็นโชคชะตาให้ รักพี่ไม่มีวันไหน ไม่ห่างไกล นี้หา จะเฝ้า ดมดอมจะกอดจะหอมไม่โยมห่างตาขอ ขอให้ สัญญาสองเราจะมาเป็นคู่เคียงกัน
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่า เมื่อวาน
ฟังพระเอกปากคงชัย คารมมาลวงหลอกล่อ เบื่อนักเพราะคนรูปหล่อ แต่สาวก็ต้องจะพอ หัวนอนรอ ร้องไห้ ขออย่า หลอกลวง
อย่าจับมั่ว
มาเป็นคู่ควงต้องคอยห่วงใยขอ ขออย่า เลยใจ รวยจนเพียงใด ห่างไกล จากกัน
เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานยังดูสวย ดีแต่แต่วันนี้สวยสวยกว่าเมื่อวาน
มาเป็นคู่ร้องรำสุขเพลิดรำกับคำว่าไทย พี่นกนั้นเชื่อใจได้ ไม้หอมนั้นมีแต่ให้ ไม่ให้ใคร มาแย่ง เชื่อเธอ คนดีจะนานกี่ปีรักไม่มีเปลี่ยนแปลงน้องน้องน้องอย่า เราเองยังมีเลี้ยวแรง แสดงคู่กัน
เมื่อวานยังดูสวยดี
แน่ใจนะ
เป็นไงเรี่ยวแรงดูแรงนะ
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานยังดูสวยดีแต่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 วันนี้สวยสวยสวยกว่าเมื่อวาน
ใจ พี่ต้องมั่นคงหาก ต้องก็คงไม่แย่ ถึงแม้ จะมีผัวแก่ ความรักสองเราแน่วแน่ต้องคอยดูแล นะพี่ ขออย่า หลายใจ อย่าปล่อยให้ใคร นั้นมาย่ำยีได้ ได้ โปรดปราณีขอเพียงความดี ที่มีให้กัน
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยด
เป็นยังไง
ี แต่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 
เป็นไรเป็นไรพวกเป็นไร
เป็นเสียงตกลง
แต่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 วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ยามนี้ เจ้าตั้งท้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท้องแล้วเหรอ
ท้องแล้วสิ
ตอนไหนเนี่ย
นี่ นี่กูยังนั่งขมิบตูดอยู่ตรงนี้เลยท้องแล้วเหรอ
ลิเกเขาเล่นไว
โอ้โห
สมัยนี้มายืดยาดอยู่ใครเขามานั่งดูแล้ว
อย่าบอกนะไอ้ช็อตนั้นไอ้ช็อตไอ้ช็อตที่ว่าแต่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 
เออ
นั่นแหละนั่นแหละนับตรงนั้นเลย
หมายท้องเพราะแต่นี่เอง
ยามนี้เข้ามาทำศึกสงคราม ข้านามว่าอรองพยา เป็นกษัตริย์แห่งเมืองพม่า
เป็นองค์กษัตริย์
ธรรมรงค์วงนี้ ข้าขอมอบให้กับเจ้า
ปีที่แล้ว
เป็นศักดิ์ศรีนะ
เดี๋ยวปีที่แล้วเคย
ทองมันแพง ข้าทองไปขายหมดแล้ว ใส่แหวนหน้าก็แล้วกัน
หายากหายาก
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เป็นสักขีพยาน และข้าให้สัญญาเสร็จศึกคราใดข้าจะมารับเจ้าเข้าไปแต่งงานในวังหลวง
จริงนะเจ้าคะ
ดูแลลูกของข้าให้ดี
ของฉันและ
ศึกสงครามเพราใด พระองค์จะกลับ